ประมาณ ราวๆ การบอกจำนวนคร่าวๆนะคะ ในภาษาจีนเขาใช้คำว่าอะไรคะ ทุกคนสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ 左右左右左นะคะหมายถึงซ้าย โย่หมายถึงขวา ซึ่งในภาษาจีนนะคะ สามารถใช้ในความหมายของการประมาณ หรือบอกจำนวนคร่าวๆได้นะคะ เช่น他三十岁左右เขาอายุประมาณ สามสิบ ปี ซึ่งการพูดก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือการนำจำนวนนะคะ ไปวางไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำว่า左右ข้างหลังค่ะ เช่น十分钟左右十分钟左右ก็คือ สิบ นาที ประมาณ สิบ นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำหนักส่วนสูงก็สามารถใช้คำว่า左右ได้เหมือนกันนะคะ เช่น他身高一米八左右一米八ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ左右ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อาจจะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หรืออาจจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็คือการใช้左右ในการบอกจำนวนหรือปริมาณคร่าวๆนะคะ จริงๆแล้วคำว่า左右นะคะ ยังมีวิธีการใช้อื่นๆอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย